ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่เจอหลักฐานมัดฆาตกร เจอหลักฐานคดีน้องชมพู่ชายปริศนาเข้าป่าพ่อแบมชี้ลุงพลเครียดพยานพบตำรวจกรณีน้องชมพู่อายุ3ปีสูญหายจากบ้านพักอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารตั้งแต่ 11 พฤษภาคมไปจนพบศพกลางป่าบนเขาภูเหล็กไฟห่างจากบ้าน 5 กิโลเมตรกระทั่งผลชันสูตรจากโรงพยาบาลตำรวจพบบาดแผลที่อวัยวะเพศขณะที่ตำรวจกำลังเร่งหาหลักฐานเพื่อตรวจหา DNA แฝงตามที่มีการนำเสนอข่าวไปแล้วนั้นล่าสุด 19 มกราคม 64 เวลา 10 นาฬิกาที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐาน 1 จังหวัดปทุมธานีตำรวจได้เชิญตัวบุคคลสำคัญในคดี 2 คนได้แก่นางดอนมลีรสและนางส้มโอนามสมมุติชาวบ้านกกตูมซึ่งเป็น 2 ใน 6 คนที่ถูกเชิญเข้าเครื่องจับเท็จในคดีน้องชมพู่โดยแบ่งเป็นวันละ 2 คนคนละ 2-4 ชั่วโมงด้วยคำถามยังคงเป็นคำถามปลายปิดใช่หรือไม่ใช่และจริงไม่จริงซึ่งเมื่อวานนี้เป็นคิวของพระอาจารย์บุญมาและเจ้าอาวาสถ้ำภูผาแอกและพระสุรัตน์ธิระชิโลหรือครูบารัตน์ขณะที่พ่อแบมหรือนายวัชรินทร์โกงแก่เท้าและเด็กชายก๊วยเจ๋งลูกชายน้าเสริมจะเข้าเครื่องจับเท็จต่อเป็นคิวสุดท้ายในวันที่ 20 มกราคม 64 จากเดิมในวันนี้มีรายงานว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐาน 1 นั้นจะเรียกให้พ่อแบมเข้าเครื่องจับเท็จพร้อมกับนางดอนแต่ในช่วงที่มีการรับตัวออกมาจากที่พักย่านปทุมธานีเพื่อไปที่สำนักงานพิสูจน์หลักฐาน 1 ได้มีการสลับซึ่งได้เชิญนางส้มโอนามสมมติไปก่อนเพราะพ่อแบมนั้นจะถูกเข้าเครื่องจับเท็จในวันที่ 20 มกราคม 64 เพราะเนื่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องการให้เวลาพ่อแบมมากกว่าชาวบ้านคนอื่นเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ข้อมูลกับทีมข่าวเพิ่มเติมเกี่ยวกับลำดับขั้นตอนของวันที่ 20 มกราคม 64 โดยจะมีการเชิญ 2 พยานเข้าเครื่องจับเท็จซึ่งเหลือเพียงพ่อแบมหรือนายวัชรินทร์กงแก่เท้าและเด็กชายก๊วยเจ๋งลูกชายน้าเสริมคาดว่าจะให้เด็กชายก๊วยเจ๋งเข้าเครื่องจับเท็จคนแรกเพราะจะใช้ระยะเวลา 1-2 ชั่วโมงโดยเด็กชายก๊วยเจ๋งเป็นบุคคลที่เกี่ยวข้องกับแก๊งจำปาและเป็นเด็กที่เล่นกับน้องชมพู่ขณะที่พ่อแบมจะเป็นคนสุดท้ายสำหรับการเข้าเครื่องจับเท็จเนื่องจากจะต้องใช้เวลามากกว่า 4 ชั่วโมงสำหรับพยานปากสำคัญอย่างพ่อแบมเนื่องจากเป็นบุคคลที่รู้เห็นยืนยันข้อมูลได้ถูกต้องมากกว่าชาวบ้านรายอื่นๆและมีบ้านอยู่ใกล้กับลุงพลที่ให้ข้อมูลกับชุดสืบตลอดการทำหน้าที่ในพื้นที่มากกว่าชาวบ้านคนอื่น ทีมข่าวเดินทางไปพูดคุยกับพ่อแบมหรือนายวัชรินทร์โกงแก่เท้าชาวบ้านกกอกซึ่ง ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจเชิญตัวมาเข้าเครื่องจับเท็จ โดยวันพรุ่งนี้จะเป็นคิวของพ่อแบมแต่วันนี้ คงยังอยู่ระหว่างการทบทวนลำดับและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันที่ 11 พฤษภาคม 63 พ่อแบมบอกว่าตนถูกเปลี่ยนตารางเข้าเครื่องจับเท็จซึ่งเดิมนั้นในวันนี้มีรายงานว่าจะต้องเป็นตนเข้าเครื่องจับเท็จพร้อมกับนางดอนมะลิรสแต่ ได้เปลี่ยนแปลงเชิญนางส้มโอวงเล็บนามสมมุติเข้าไปแทน แต่ตนน่ะทราบเหตุผลจากเจ้าหน้าที่ว่าจะถูกสอบมากกว่าคนอื่นอย่างต่ำ4ชั่วโมงจึงได้ให้เวลาคนที่ใช้เวลาน้อยกว่านั้นเข้าไปสอบก่อนเนื่องจากส่วนใหญ่เฉลี่ยอยู่ที่ไม่เกิน2ชั่วโมง จากเดิมเคยออกมาให้สัมภาษณ์กรณีเจอลุงพลในวันที่ 11 พฤษภาคม 63 ช่วงเวลาประมาณ 9:20 น.ถึง 9:40 น.พบเห็นลุงพลกำลังกรีดยางอยู่ที่สวนยางข้างบ้านและได้ยินเสียงหมาเห่าในวันที่ 12 พฤษภาคม 63 ซึ่งเป็นการออกมาให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวแต่ยังมีข้อมูลอีกบางส่วนที่ตนนั้นไม่เคยเล่าให้ใครฟังมาก่อนนอกจากให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ตนได้มีโอกาสพูดคุยและแลกเปลี่ยนข้อมูลกับนางส้มโอซึ่งเป็นคนที่ชายปริศนาเดินลงมาจากเขาบริเวณห้วยบุง หลังบ้านพ่อแบมซึ่งเป็นช่วงบ่ายของวันที่ชมพู่หายแต่ยืนยันได้ว่าเป็นบุคคลคนเดียวกันเพราะตนกับนางส้มโอนั้นพูดคุยแลกเปลี่ยนกันแล้วสำหรับการแต่งกายของชายปริศนาที่เจอนั้นเป็นผู้ชายสวมใส่กางเกงสีดำจำสีเสื้อไม่ได้แต่ไม่มีการสวมหมวกไอ้โม่งปิดบังใบหน้าด้วยระดับสายตาการมองเห็นจะอยู่ ระหว่างประมาณ200เมตรพ่อแบมยอมเล่าข้อมูลชุดใหม่ให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจฟังพร้อมทั้งเปิดเผยวันนี้เป็นครั้งแรก ให้กับทีมข่าวฟังเหมือนกันว่าในวันที่ 11 พฤษภาคม 63 เวลา 9 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา 10 นาทีตนนั้นอยู่ภายในครัวของบ้านกำลังต้มน้ำเพื่อจะทานยาตอนเช้าได้ยินเสียงคล้ายคนผูกวัวซึ่งเป็นการตอกหมุดเลี้ยงวัวดังมาจากสวนมันสำปะหลังหลังบ้านแต่หลังจากออกไปก็ไม่พบใคร จนเวลาประมาณ 9 นาฬิกา 10 นาทีถึง 9 นาฬิกา 20 นาทีพบเห็นชายใส่กางเกงสีดำจำลักษณะไม่ได้ไม่ใส่หมวกไอ้โม่งเดินผ่านจากสวนมันสำปะหลัง เข้าไปที่กอไผ่หลังสวนยางพาราตรงข้ามบ้านลุงพลซึ่งบริเวณจุดดังกล่าวคือตีนเขาภูเหล็กไฟ และช่วงเวลาประมาณ 9:20 น.ถึง 9:40 น.ตนได้เจอกับลุงพลที่สวนยางพาราตรงข้ามบ้าน อย่างไรก็ตามพ่อแบมพูดทิ้งท้ายว่าที่ยอมออกมาเปิดเผยที่ยอมออกมาเล่านั้นเพราะ ทุกคนรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นไหนๆก็ไหนๆแล้วมาถึงขั้นตอนนี้แล้วขอพูดเท่าที่พูดได้แต่การออกมาให้ข้อมูลครั้งนี้หรือแม้แต่มีการเข้าเครื่องจับเท็จค่อนข้างเป็นห่วงความปลอดภัยของคนในครอบครัวเพราะตนนั้นมาอยู่กรุงเทพกับตำรวจแต่ทิ้งให้คนที่บ้านอยู่เพียงลำพังกลัวว่าคนร้ายตัวจริงจะย้อนกลับมาทำร้ายครอบครัวพ่อแบมกล่าวอีกว่าจากเดิมที่ตนนั้นเคยให้สัมภาษณ์ว่าพบเจอกับลุงพลในสวนยางตรงข้ามบ้านช่วงเวลาประมาณ 9:20 น.ถึง 9:40 น.ยังยืนยันแบบเดิมแต่ ไม่ใช่เพียงแค่นั่งอยู่ที่บ้านแล้วเห็นลุงพลกรีดยาง ตนได้เดินทางไปพูดคุยกับลุงพล ก่อนที่จะมาเจอกับลุงพลกรีดยาง แต่ส่วนตัวแล้วเชื่อว่าลุงพลกับตนนั้นรู้ดีว่าการเจอกันในสวนยางพูดคุยในประเด็นใดลุงพลรู้ดีว่าในสวนยางวันนั้นเราคุยอะไรกัน ทั้งนี้ตนในฐานะที่ออกมาให้ข้อมูลค่อนข้างมากเกี่ยวกับตัวลุงพลหลังจากกลับไปกกอกครั้งนี้ก็จะต้องดูแลตัวเองให้มากขึ้นเพราะคนที่บ้านค่อนข้างเป็นห่วง เกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยเกี่ยวกับการออกมาให้ข้อมูลถ้าเป็นไปได้น่ะการไปครั้งนี้อาจจะต้องย้ายไปอยู่ที่อื่นชั่วคราวจนกว่าคดีจะสิ้นสุดเพราะไม่เช่นนั้นก็อาจจะไม่ได้รับความปลอดภัย ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่อัจฉริยะเผยไม่เกิน 10 กุมภาพันธ์นี้รู้ผลสอบคดีน้องชมพู่ คุณอัจฉริยะเผยนายสองซิมได้เงินจากการฆ่าน้องชมพู่ไม่น้อยกว่า 10 ล้านบาท จากขบวนการไสยศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องของเหล็กไหลพร้อมเผยไม่เกินวาเลนไทน์นี้จะได้รู้ว่าใครเป็นคนฆ่าน้องชมพู่คุณอัจฉริยะประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเปิดเผยผ่านการไลฟ์สดผ่านทางเพจ Facebook ชมรม ถึงความคืบหน้าของคดีน้องชมพู่ว่าขณะนี้ใกล้ถึงจุดของเทวดากับนางฟ้าแล้วไม่ได้เอ่ยชื่อว่าเป็นใครคาดว่าไม่น่าเกินช่วงตรุษจีนหรือวาเลนไทน์เจ้าหน้าที่ชุดทำงานน่าจะสรุปผลคดีน้องชมพู่ได้ นอกจากนี้คุณอัจฉริยะยังได้พูดถึง ประเด็น2ซิม ที่เคยพูดมาก่อนหน้านี้หลังจากวันนี้ได้เกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นที่บ้านกกอกโดยบุคคล2ซิมคนนี้ซิมหนึ่งเป็นคนพูดจาดีน่าเชื่อถือทำให้มีคนหลงไหลจำนวนมากส่วนอีกซิมหนึ่งเป็นคนอารมณ์ร้อนขี้โมโหและยังเป็นคนที่เชื่อและหลงในเรื่องของไสยศาสตร์อย่างหนัก เมื่อคืนนี้มีข่าวว่าเทวดากับนางฟ้าเก็บกระเป๋าเสื้อผ้าเดินทางไปที่จังหวัดอุดรธานี คุณอัจฉริยะยังบอกว่าทั้งคู่น่าจะเดินทางไปหาจอมขมังเวทที่เป็นกุญซือของเทวดา และยังมีส่วนในการฆ่าน้องชมพู่ด้วย โดยทั้งคู่นั้นน่าจะนำเงินสดไม่ต่ำกว่า 2 ล้านบาทไปฝากไว้ เนื่องจากเกรงว่าตัวเองนั้นจะถูกจับยึดทรัพย์ จะได้มีเงินเหลือพอใช้จ่าย ทั้งนี้พื้นที่อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร โดยเฉพาะบ้านกกอกนั้นเคยเป็นพื้นที่ฐานปฏิบัติการของอดีตผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เก่า และจะมีจอมขมังเวทหลายคนที่เชี่ยวชาญในเรื่องของไสยศาสตร์ เชื่อเรื่องของเหล็กไหลและพญานาค และเชื่อว่าคดีน้องชมพู่นั้นทำให้คนที่มีความเชื่อเรื่องของไสยศาสตร์ เกี่ยวกับเรื่องของเหล็กไหลได้เงินไม่ต่ำกว่า 10 ล้านบาท ด้วยการแลกด้วยชีวิตของเด็ก 3 ขวบที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่ ด้วยเชื่อว่ามีการใช้ความบริสุทธิ์ของเด็ก 3 ขวบไปตัดเหล็กไหล โดยมีจอมขมังเวทเป็นกุญซือ เพราะพบว่าผมของน้องชมพู่นั้นโดนตัด และมีรูที่หลัง ซึ่งเป็นการสะกดวิญญาณของจอมขมังเวท และเชื่อว่าคดีนี้มีคนได้เงินไม่น้อยกว่า 10 ล้านบาทอย่างแน่นอน คุณอัจฉริยะยังกล่าวอีกว่า จากการเป็นวิศวกรโยธามองว่าต้นไม้ที่ชาวบ้านกราบไหว้นี้ที่บ้านกกอกไม่ได้เป็นต้นไม้ตะเคียน แต่เป็นต้นมะค่าแต้ แต่ถึงจะเป็นต้นตะเคียนนั้นหรือต้นมะค่านั้นก็ผิดพรบป่าไม้ทั้งนั้น เพราะเป็นไม้หวงห้าม แต่สิ่งที่ผิดอีกอย่างคือการนำไม้ดังกล่าวมาหลอกลวงชาวบ้านเป็นไม้ตะเคียน เพื่อหลอกลวงขายดอกไม้ธูปเทียนในการกราบไหว้บูชา ขอโชคลาภ นอกจากนี้ยังพบว่าเทวดามีการคิดการใหญ่จากการสร้างพญานาค หลังจากสร้างเสร็จก็จะตั้งให้เป็นคำชะโนด2 มีการนำวัตถุมงคล เครื่องรางของขลังมาขาย จากนั้นจะให้จอมขมังเวทที่เป็นคุณซื้อให้มาทำพิธีดูดวง สะเดาะเคราะห์ ต่างๆ เพราะเทวดามี FC แฟนคลับเยอะ ซึ่งน่าจะสร้างรายได้อย่างงามเลยทีเดียว